สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ผมอยู่ที่ท่าเรือ คันเรือ ที่เกาะสิเหร่นี่นะครับ ที่ผมเห็นตัวอะไรไม่ทราบครับ เขาบอกว่าเป็นปลาปลากระเป้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เนี่ย ปลาปั๊กเป้า มีหลายตัวนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาไปทำอะไรกันนะฮะ อาจจะไป ทำโชว์อะไรพวกนี้นะครับ โอ้แดดร้อนมากครับ นี่ก็มีหลายตัวเลยนะฮะ อย่างนี้ก็มีนะครับปลาปลากระเป้าฮะ โอ้นี่ตัวใหญ่ เป็นปลาที่มีหนามนะฮะนี่ครับ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นนะครับผมเห็นเขาตากแบบสดๆนะด้านโน้นนะครับ นี่ครับเป็นราวเลยฮะเขาตากเอาไว้นะฮะ มันจะมีตัวต่อมากินเนื้อมันนะครับนี่ครับตัวต่อ มากินเนื้อฮะ อันนี้เป็นยังสดอยู่นะฮะเขาก็จะ ถลกหนังนะครับแล้วก็กลับด้านนะครับแล้วก็เอา ด้านนอกไว้ด้านในแบบนี้นะฮะ ปลาปั๊กกระเป้านะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ปลาปั๊กกระเป้าฮะ แถวบริเวณท่าเรือเกาะสิเหร่ครับ